สวัสดีครับกองทัพพีคนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเที่ยวเซี่ยงไฮ้กันนะครับ และนี่คือ KTP X Sing Asia Part ทู นะครับผมก็คือ part ที่ สอง ของ X Sing Asia เนอะนี่ก็จะเล่าเรื่องทั้งหมดเลยตั้งแต่พีคไปที่เอ่อเซี่ยงไฮ้มาไปที่จีนมานะครับ และนี่คือวันแรกที่เอ่อลงเครื่องจากเซี่ยงไฮ้นะครับ นี่ก็ลงมาตอนกลางคืนแล้ว ก็นี่ มิชลินของเรานะฮะ ลุงปิ๊กครับ อ่า แล้วนี่คืออ่าบรรยากาศของเซี่ยงไฮ้ตอนกลางคืนนะครับผม แล้วเราก็พักผ่อนกันก่อนในวันนี้ เพราะว่าเราเดินทางมาไกลกันสักพักก่อนที่จะเริ่มต้นในวันพรุ่งนี้ นี่เป็นไงล่ะอ่า transition ไปในอีกวันหนึ่งแล้วนะฮะ วันนี้ก็จะเป็นวันแรกที่เราเรียนร้องเพลงกันนะครับก่อนที่จะไปก็คือเรามาที่ Cathedral นะครับ หรือว่าเป็นอ่าหอสมุดกลางเมือง และนี่โอ้โห หัวฟูมากอ่าครับเยี่ยมชม อ่าแล้วก็ดื่มด่ำบรรยากาศที่แบบอากาศสบายเย็นสบายมากนะฮะ แล้วก็นี่เป็นการเรียนร้องเพลงวันแรกของเรา
Chest voice，哈哈哈哈哈哈！你要感觉你的腹部和这儿，它它在它的力量在推它。
อันนี้ข้ามไปอีกวันหนึ่งนะฮะ ก็คือการไปวิ่งตอนเช้าหรือว่าเผาปู้ตอนเช้านะฮะ ถ้าเป็นภาษาจีน นี่อ่าอากาศสดชื่นมาก อันนี้ก็ประมาณหกโมงเช้านะครับ แล้วพี่ก็ได้ดูแมปนะครับว่าพี่จะใช้เวลากี่โมงในการวิ่ง สี่สิบเก้า นาทีนะฮะอ่าตอนแรกก็คิดว่าเออ สามกิโลเองคงไม่ถึง สี่สิบเก้า นาทีหรอก วิ่งไปวิ่งมาเรื่อยๆ มันเริ่มนานขึ้นเรื่อยๆ เอ๊ะ หรือจะ สี่สิบเก้า นาทีตามที่เขาบอกนะ ก็ยังไม่ท้อครับ วิ่งไปเรื่อยๆครับ พอวิ่งไปเรื่อยๆ แล้วก็อากาศก็สดชื่นมากๆนะฮะ ก็แดดก็เริ่มออกมาเรื่อยๆ นี่เราก็ไปตามทางเดินของเรา นี่คือระหว่างทางที่เราจะไปวัดกันนะครับ เพราะว่าพีคได้ตั้งจิตอธิษฐานไปแล้วว่าพีคจะวิ่งไปที่วัดในวันนี้ และนี่คือจุดหมายของเราหลงหวาเมียวนะครับซื่อเมียวหรือว่าหลงหวา Temple นะครับผม นี่สภาพอากาศตอนเช้า เป็นไงครับ สงบมากนะครับ สงบมากๆจริงๆ จนนู่นที่ชี้ให้ดูคือเรามาจากตรงนู้นนะครับ และนี่คือวัดหลงหวานะครับผม ซึ่งเป็นวัดที่มีหลายๆองค์เลยไม่ว่าจะเป็นเจ้าแม่กวนอิมหรือพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย และนี่คือ อ่า ส่วนอันนี้แมวอีกตัว อ่า อันนี้น้องน่าจะหนาวก็เลยมาตากแดดโชว์นะครับ และนี่คือบรรยากาศของวัดนะครับผม ก็จะมีบทสวดมนต์เปิดคลอไว้ตลอดนะครับผม อ่า แล้วนี่กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ คือปิ๊กวิ่งกลับไปที่โรงแรมแล้วก็พาลุงปิ๊ก
เนี่ยก็มี
เขาเขาพูดอะไรฟังลุงปิ๊กพูดก่อนแล้วกัน
รถ ขนดอกซากุระต้นซากุระกำลังบานเลยเพื่อมาวางแต่วางในที่นี่ แล้วก็มีดอกหนึ่งร่วงลงมาจากต้น แล้วคิดว่าตัวเอง
แล้วก็ได้พอดี
แล้วพยายามนี่กลับไหว้ขอพระขอพรเสร็จก็เลยอยากได้เดินมาได้มีกิ่งตกอยู่แล้วจะกลับเมืองไทยด้วย
โอ้โห
โอ้โหเนี่ย
สาธุครับ
สาธุทุกคนโชคดีครับ
สาธุอ่าหลังจากที่เราไหว้พระกันเสร็จแล้วนะครับ เราก็บินกลับเมืองไทยนะครับผม และนี่คือวันนั้นเลยนะฮะถึงตีสามอันนี้เจ็ดโมงเช้าของอีกวันหนึ่งมาทำงานต่อนะครับผมในการอ่าจริงๆถ่ายนิตยสาร
แบ๊วมากรูปนี้
แต่นี่เป็นช่วงที่เราเซ็นอ่ารูป photocard ของเรานะฮะ
นี่ เรียวๆ ขอบคุณครับ
แล้วก็นี่เจอลูกชายไม่ได้เจอกันหลายวัน นั่นเป็นไงเหยียบไปทีนึง
เหยียบมาเลยแหละคอฟฟี่อะ
คิดถึงครับสงสัยคิดถึง
ดูดูดูโอ้ดูดูเขาดูดู
โหด โหด
โหดเกิน
วัยรุ่นฮะวัยรุ่นช่วงนี้เขาวัยรุ่นมากนะครับส่วนอีกวันนึงก็มาที่งานอีเวนต์นะครับผมอ่าและนี่คุณมิ้นเรานะครับ และนี่เราโอเชียนโอนี่ที่น่ารักทุกคนนะครับผม และเราก็วาร์ปมาที่เชียงไฮ้อีกรอบนะฮะ
ทานข้าวอะไรอ่ะ
และนี่อาปากทำไมไม่รู้เหมือนกันอ่าแล้วก็
ฮะ ไม่ดี
อ๋อ น่าจะอาปากเพราะนี่อ่าอันนี้ปั่นจักรยานก่อนที่จะบินไปเซินเจิ้นนะครับผมอ่าและนี่ก็คือสภาพบรรยากาศของเซินเจิ้นเพิ่งลงเครื่องเลยนะฮะ
ไม่ดีเยอะ
และเราก็ได้มาอยู่กับอุณหภูมิ ยี่สิบสี่ องศาจาก หก องศาที่ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากนะฮะ
ในไทยก็ไม่เว้น
นี่ก็เลยแวะทานข้าวกันก่อนก่อนที่จะขึ้นเรือนะครับผม ต่อจากนี้ไปก็ลุยยาวแล้ว และนี่คือที่ผุดๆอยู่ข้างในนั้น ไม่ทราบเหมือนกันว่าคืออะไรแต่ว่า ลุงปิ๊กก็อ่าลิ้มรสอยู่นะฮะว่ารสชาติเป็นยังไง อันนี้คือมินิ
不要了。
มันโถ ไม่ใช่มันโถนะฮะแต่เป็น
สีอะไรรสชาติอะไร
มันโถ
เอานี่เป็นผัก
อันนี้อร่อยมากนะฮะ เป็นคล้ายๆแบบ feel แบบ feel แบบพิซซ่าเลย แต่ข้างในเป็นเห็ดกับอ่า
就这样里面是什么？
ผักต่าง
里面是梅干菜。
ๆเหมยกานช่านนะฮะเหมยกานช่านคืออ่าเป็นผักชนิดหนึ่งเนาะ
รสชาติ
คล้ายๆ feel แบบน่าจะหัวหอม
อืม
น่าจะแบบอ่าหอมต้นหอมอะไรประมาณนั้น
การที่ดีที่สุดคือ <clears throat> กับมัน ไม่ต้องมานั่งแปลว่านี่คือกินนา
เดี๋ยวเราจะมารีวิวอาหารกันนะฮะ
และอย่างแรกที่หยิบคือมันฝรั่ง都可以吃是吗
都可以吃，
นะครับ
都熟了。
เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะครับว่ารสชาติเป็นยังไง
อืม
อืมทำหน้าอย่างนี้น่าจะอร่อยอ่ะปรบมือด้วยแสดงว่าอร่อย
给几分？
八分吧
อ่า อันนี้ให้อ่าแปดเต็มสิบนะฮะ
八分吗？那那个该用吗？你给几分？
ไข่ไข่เยี่ยวมา是一百分
呃，那这个呢？
这个八分
八分，八分和一百分差太多了。
八分八十八十
嗯，OK。 <laughs>
อ่าเมื่อกี้คือมีเมนูที่เป็นไข่เยี่ยวม้าที่พีคแบบว่าเต็มสิบพีคให้ร้อยนะฮะ
อร่อยนะ
ซึ่งไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรเหมือนกันใครทราบก็บอกพีคมาได้เหมือนกันนะฮะ
พวกเรากินได้ทุกอย่างจริงเนาะ
เพราะอร่อยมากพริกเบิ้ลสองจานครับทุกคนสำหรับ
เราเป็นคน
เมนูไข่เยี่ยวม้านะครับ เดี๋ยวถ้าพี่เจอรูปเดี๋ยวพี่อาจจะแปะไว้ให้
เหนียวอยู่นะ
แต่ถ้าไม่เจอก็ทุกคนก็บอกพี่หน่อยแล้วกันว่ามันคืออะไรนะฮะ
东北，
ตรงไปไปชาติ
嗯，东北菜。
อันนี้คืออาหารของตงเปนะครับผม อ่านี่ผักเขียวๆที่ทุกคนเห็นเป็น feel คล้ายๆแบบอ่าถั่วฝักยาวเลยแต่ว่าอร่อยครับอร่อยแบบหวานมากแล้วก็แบบพอมันได้ตุ๋นเข้ากับอ่าตัวเป็ดเนาะเป็ดหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละก็แบบ เข้าด้วยกันมากมันมันเข้ากันมากเลยนะฮะแล้วตอนแรกก็แบบงงๆนิดนึงว่าคืออะไรแต่ก็อร่อย นะฮะนี่คือสภาพอากาศอาจจะมีฝนตกเล็กน้อยไม่เล็กน้อยเท่าไหร่แล้วล่ะอย่างนี้ ก็พายุเข้านะฮะตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวเข้าไปเช็คอิน
มีกระดาษ
ขึ้นสู่เรือนี่เราถึงเรือเรียบร้อยแล้วนะฮะ และนี่คือทางเดินครับที่เราจะอยู่บนเรือแบบนี้ ห้า วัน
อ้าวในกระเป๋าบอกอยู่ในห้องเรา
นะครับผม We are going to
To my
อันนี้ก็
yes.
กำลัง
อ๋อหนึ่งศูนย์
ไปที่ห้องของพีคนะฮะ
หนึ่งหนึ่งศูนย์อยู่เหรอหนึ่งอยู่เลย หนึ่งศูนย์สองใช่ไหม
เดี๋ยวต่อจากนี้ไปจะให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ เป็น บรรยากาศของเรือที่ อี พี ที่แล้ว part ที่แล้วทุกคนไม่ได้ดูกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็น feel แบบ relax ละคราวที่แล้วก็จะรวมเบื้องหลังด้วย อันนี้ก็จะเป็นทุกอย่างที่อยู่บนเรือให้ทุกคนได้ดูกันเหมือนพาทุกคนมาเที่ยวด้วยนะฮะ
สิ่งที่จำเป็นในการขึ้นเรือก็
ส่วนนี่คือพีค บอกว่าสิ่งที่จำเป็นที่สุดคือยาดมนะครับทันทันทัน
ไม่ใช่สปอนเซอร์นะ
เพราะว่าบางท่านอาจจะเมาเรือได้นะฮะซึ่งพีคไม่ได้เมาเรือโชคดีมาก
เรือที่เรารู้สึกว่า เหมือนอยู่บนบกเลยเนาะเพราะว่ามี
แต่ นี่คือพีครีวิวกำลังรีวิวเรือนะฮะว่าอันเนี้ยคือมันนิ่งมากเหมือนเราอยู่บนบกเลย อันเนี้ยเหมือน lounge ที่โรงแรมหรือว่า duty free อันนี้ก็พาลุงปิ๊กก็กำลังพาพีคเดินลงไปข้างล่างนะฮะ ซึ่งเพิ่งเรียนร้องเพลงเสร็จสังเกตเห็นได้จาก กระป๋องน้ำที่อยู่ ที่กระเป๋าด้านซ้ายกางเกงพีคนะฮะ คือช่วงที่ เราออกเดินทางกันนะครับผมก็ลมข้างนอกเย็นมากสบายมากประมาณ ยี่สิบ องศาต้นๆ ส่วนนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นเวทีนะครับเป็นอะไรที่อลังการมากอย่างที่ทุกคนเห็นเรือกำลังแล่นอยู่ท่ามกลางแบบทะเลเนาะ และนี่ก็เป็น reaction ของพีคที่แบบว้าว และเราก็อยู่ท่ามกลางทะเลนะครับผม และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับพีคก็คือนั่งอ่านหนังสือสิครับ เราก็ใช้ชีวิตอย่างนี้นะครับ ทั้งซ้อมทั้งใช้ชีวิตแบบชิลๆมาประมาณ สามถึงสี่ วัน และเราก็ได้ ถึงที่ประเทศเวียดนามกันแล้วเรียบร้อยนะครับ สถานที่ก็คือเอ่อฮาลงเบย์นะครับผม นี่ก็ จะเป็นบรรยากาศตอนเช้าที่เราถึงที่เวียดนามนะฮะ บรรยากาศชิลมาก อากาศประมาณ สิบเจ็ด องศา อ่าและนี่เขากำลังโบกมือ bye bye พวกเราอยู่เราเอา bye bye กลับเลยฮะ bye bye อ่าต่อไปนะครับ ถ้าใครอยากจะดูเบื้องหลังของรายการ singasia นะครับผมก็สามารถดูได้ที่อ่า part ที่แล้วนะครับผม เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ
เรากำลังจะไป standby
ที่เราถ่ายรายการกันเสร็จแล้วนะครับ ตอนประมาณตีห้าครึ่งนะครับผมอ่าเราต้องกลับมาแพ็คของนะครับ เตรียมตัวอาบน้ำแล้วก็เตรียมตัวที่จะแต่งหน้าตอนเจ็ดโมงเช้านะฮะ สั้นๆง่ายๆนะครับ คือไม่ได้นอนครับผม แต่ไม่เป็นไรครับ นี่คือการทำงานนะฮะ ครับทุกคนอาจจะงงนะครับว่าทำไม footage ของพีคมันวนไปวนมาคล้ายๆกับ part ที่แล้วนะครับ แต่อยากจะบอกว่า ตอนนั้นอย่างเดียวเลยคือเราไม่มีเวลาได้โฟกัสในการถ่ายอะไรเลย นอกจากถ่ายรายการให้ราบรื่นนะครับ ซึ่งราบรื่น และนี่ก็ทาดา เราอยู่ที่สุวรรณภูมิแล้วเรียบร้อยประเทศไทยนะครับผม ก็กับหนึ่งเดือนที่ได้ลุยในการถ่ายทำรายการนี้เตรียมตัวด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็ได้กลับบ้านกันแล้วนะฮะ เป็นการถ่ายทำที่พีคชินมากๆพอสมควร เพราะว่า เราพวกเราทั้งพีคแล้วก็ทีมงานด้วยเนาะตื่นกันตั้งแต่สิบโมงเช้าวันก่อนหน้า แล้วก็ถ่ายรายการเสร็จตอนประมาณตีห้าครึ่งของอีกวันหนึ่งนะฮะ เตรียมตัวอะไรต่างๆ ก่อนที่จะเดินทางเจ็ดโมงเช้าตอนแต่งหน้า แล้วก็ลากยาวมาจนถึงเนี่ยครับขึ้นเครื่องแล้วก็กลับมาถึงสุวรรณภูมิเที่ยงคืนของอีกวันหนึ่ง ก็คือเอาง่ายๆก็คือข้ามวันข้ามคืนกันเลย แต่ว่า เป็นประสบการณ์ที่คุ้มมากๆนะครับ ถ้ามีโอกาสก็อยากจะกลับไปอีก ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับ ก็ thank you so much for watching and this is K T P X Sing Asia. Peace.